สวัสดีครับ วันนี้เจอกับโคขุนไทบ้านนะครับ วันนี้ผมพามาดูน้องหมานะครับ กำลังกินเลย น้องหมาพันธุ์บูลลี่นะครับ เพิ่งไปรับมาวันนี้นะครับ ออกจากบ้านตั้งแต่เช้าเลย เพิ่งกลับมาถึงนะครับ กลับมาถึงก็มืดนะครับ พามาดูนะครับ น้องกำลังกินอาหารนะครับ อาหารก็จะเป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับ ผสมกับนมนะครับ น้องเป็นบูลลี่แท้นะครับ เลือดร้อย ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไม่ชินเท่าไหร่ ยังไม่มีชื่อนะครับ เพิ่งรับมา ยังไม่คุ้นกับคนเท่าไหร่ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
หนาวเข้าไปข้างใน